สวัสดีครับ วันนี้ผมจะชวนไปทำขนมไทยกันนะครับ ขนมก้านบัวรู้จักกันไหมครับ ขนมเนี่ยกินกับกาแฟอร่อยมากเลยนะ มันจะกรอบๆที่สำคัญมันหวานๆเค็มๆแล้วหอมต้นหอมด้วย ไปดูขั้นตอนและวิธีทำพร้อมๆกันครับ ก่อนที่จะไปดูนะครับ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งที่ YouTube Channel เชฟขวัญ EngiChef เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ที่เพจสอนทำอาหาร by เชฟขวัญด้วยนะครับ ตอนนี้ผมมี TikTok แล้วครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มผสมส่วนผสมของตัวขนมก่อนนะครับ วันนี้ผมจะใช้เป็นแป้งเค้กนะ แล้วก็จะมีผงฟูนะครับ ร่อนสักหน่อย แป้งเก่ามันจะมีมอดมีอะไรนะครับ ก็ควรจะร่อนนิดนึง จากนั้นผมก็ใส่น้ำตาลทรายลงไปนะครับ เกลือ เดี๋ยวเราผสมในส่วนผสมของแห้งก่อนนะครับ เวลาทำอาหารจำพวกแป้งนะครับ อาจจะใส่ถุงมือไม่ได้นะ มันไม่เหมาะ มันไม่ใช่ไม่เหมาะ แต่มันทำงานไม่สะดวกนะครับ เพราะว่าแป้งมันมีความเหนืดความเหนียวนะ ก็ให้ล้างมือให้สะอาดก่อนนะครับ ตอนนี้ส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันละ เดี๋ยวผมแหวกตรงกลางไว้นิดนึงนะครับ เราจะผสมส่วนผสมของเหลวแล้วนะ ก็จะเป็นไข่แดงนะครับ วันนี้ไข่สดมากๆ ผมใส่ น้ำปูนใสไปเลย แล้วก็ตามด้วยน้ำมันพืช น้ำมันพืชจะใช้น้ำมันพืชอะไรก็ได้นะ เอาที่แบบไม่มีกลิ่น แล้วก็ยีไข่แดงก่อน เสร็จแล้วนะครับ ก็คลุกทุกอย่างเข้ากันเลย ตอนนี้ผมผสมส่วนผสมพวกไข่แดงน้ำมันแล้วก็น้ำปูนใสเข้าไปแล้ว สำหรับน้ำกะทินะครับ ให้เราค่อยๆใส่นะ อย่าใส่ทีเดียวหมด เพราะว่าเวลาทำอาหารเกี่ยวกับพวกแป้งเนี่ย ความชื้นในอากาศก็สำคัญนะครับ บางทีมันมีความชื้นเยอะมันอาจจะแฉะไป หรือถ้าเกิดมันแห้ง อากาศมันแห้งนะครับ แป้งมันก็อาจจะแห้งไปก็ต้องเพิ่มนะ ก็ค่อยๆใส่ไป เนื่องจากผมทำในห้องแอร์นะ อากาศมันก็ออกจะแห้งนิดนึงนะ เดี๋ยวผมเพิ่มไปอีกสักประมาณ1ช้อนโต๊ะ เราก็ต้องค่อยสังเกตนะครับว่าแป้งมันแห้งไปหรือเปล่านะ โอเค อันนี้ก็ได้แล้วนะครับ เดี๋ยวเรามานวดที่โต๊ะนะครับ ตอนนี้ก็จะไม่มีแป้งแห้งๆที่อ่างผสมแล้วนะครับ เดี๋ยวผมมานวดต่อที่โต๊ะเลย เราก็จะนวดให้เนียนเลยนะครับ ตอนนี้ผมก็นวดมานะครับ จนตัวแป้งนี่จับตัวเป็นก้อนแล้วนะครับ เดี๋ยวเราพักไว้ 15 นาทีนะครับ เดี๋ยวเอาฟิล์มแรปไว้ เดี๋ยวเอาผ้าปิดก็ได้นะ เดี๋ยวเราเอาฟิล์มแรปไว้นะครับ เราพักแป้งไว้ 15 นาทีครับ ตอนนี้เราก็พักแป้งมาประมาณ 15 นาทีแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาเริ่มทำการปั้นกันเลยนะ เดี๋ยวผมรีดนิดนึงนะ รีดให้มันแบนๆอย่างนั้นแหละ อันนี้คือเป็นการตัดแบ่งใช้วิธีการกะกะเอานะครับก็คือไม่ต้องวัดขนาดให้มันแบบเป๊ะๆโอเคอันนี้เราก็ทำการคลึงนะครับคลึงให้มันเป็นยาวๆแบบนี้ให้มันขนาดเท่าๆกันหน่อยประมาณนี้นะใครชอบขนาดไหนก็คลึงให้ได้ขนาดนั้นนะครับเช่นความโตแต่ว่าอย่าเล็กมากเดี๋ยวมันจะแข็งแล้วเราก็ตัดความยาวประมาณนี้นะครับเอาให้มันเท่าๆกันมันจะได้ดูสวยหน่อย โดยประมาณนะครับ เดี๋ยวเราจะลองคลึงให้มันเล็กกว่านี้นิดนึงนะครับอันนี้เดี๋ยวพักไว้ที่ถาดก่อน ก็หลังจากที่ปั้นเสร็จแล้วนะครับก็จะได้ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราเตรียมไปทอดกันเลยนะครับเวลาทอดขนมก้านบัวนะครับเราใช้น้ำมันเยอะนิดนึงนะครับจะเป็นการทอดแบบดีฟรายนะครับ เดี๋ยวผมเทสนิดนึงนะครับน้ำมันร้อนหรือยังตัวนี้เราจะใช้ไฟเบานะครับเวลาทอดเพราะว่าเราจะต้องให้แป้งสุกนะครับถ้าใช้ไฟแรงข้างนอกไหม้แล้วข้างในยังไม่สุกนะนี่ก็ใส่ไปได้เลยเวลาทอดแล้วถ้าเกิดสุกเนี่ยเดี๋ยวจะลอยขึ้น ก็เดี๋ยวเราใช้ไฟปานกลางค่อนข้างอ่อนนะครับทอดแล้วก็พอลอยแล้วเนี่ยก็คอยสังเกตสีนะครับว่าถ้าเกิดสีเหลืองก็ตักขึ้นได้นะครับ ตอนนี้ก็สีสวยแล้วนะครับเดี๋ยวเราตักขึ้นเลยนะ ต่อไปเรามาทำน้ำตาลเคลือบกันนะครับก็เดี๋ยวผมตั้งไฟก่อนใส่น้ำลงไปก่อนนะครับ ตามด้วยน้ำตาลทรายใส่ไปเลยเดี๋ยวเราคนเลยนะ ตอนนี้น้ำตาลเริ่มละลายแล้วนะครับก็จะเห็นว่าเป็นเม็ดๆเนี่ยไม่ค่อยมีละผมก็ใส่เกลือลงไปเลยนะครับ แล้วเราก็เคี่ยวไปเรื่อยๆนะครับให้น้ำเหนียวนะครับสังเกตที่ฟองด้วยนะพอฟองเริ่มมีความละเอียดมากขึ้นนะครับแล้วเริ่มเหนียวนะครับ เราก็จะใส่ต้นหอมเข้าไป สังเกตไหมครับตอนนี้น้ำเดือดนะครับแต่ว่าจะเป็นฟองใหญ่ๆอยู่นะเป็นฟองหยาบๆเราจะเคี่ยวไปเรื่อยๆจนน้ำเหนียวนะครับพอน้ำเหนียวเนี่ยจะสังเกตฟองเนี่ยฟองก็จะเริ่มละเอียดขึ้นนะครับตอนนี้เราก็เคี่ยวไปเรื่อยๆให้น้ำเหนียวแล้วก็เป็นฟองละเอียดเลยนะ เห็นไหมครับตอนนี้น้ำเริ่มเหนียวแล้วนะครับแล้วก็จะสังเกตว่าฟองเริ่มจะละเอียดขึ้นเดี๋ยวเรารออีกสักพักหนึ่งนะให้เหนียวกว่านี้นะครับให้เหนียวกว่านี้อีกนิดนึง โอเคครับจะสังเกตว่าตอนนี้เป็นฟองละเอียดแล้วนะครับแล้วก็เห็นไหมน้ำเนี่ยเหนียวแล้วนะครับพอน้ำเหนียวนะครับผมก็ใส่ต้นหอมลงไปเลย แล้วก็ผัดให้ทั่วเลยนะให้ต้นหอมกระจายดี โอ้ หอมมากหอมมากต้นหอมโดนความร้อนนะครับพอมันสุกกลิ่นมันจะหอมขึ้นนะครับแล้วผมก็ใส่ขนมก้านบัวลงไปเลยจากนั้นก็ปิดเตาเลยนะก็คลุกให้เข้ากันเลยนะตอนนี้ผมปิดเตาแล้วนะครับคลุกให้ทั่วเลยคลุกให้ทั่วแล้วผมมาคลุกข้างนอกเตานะครับ เรามาคลุกนอกเตาต่อคลุกไปเรื่อยๆจนน้ำตาลแห้งเลยนะคลุกไปเรื่อยๆจนน้ำตาลแห้งเลย เราคลุกไปเรื่อยๆแบบนี้นะครับอุณหภูมิมันจะต่ำลงน้ำตาลเคลือบเนี่ยก็จะเย็นลงนะครับพอเย็นลงตัวน้ำตาลเนี่ยก็จะเริ่มเป็นเกล็ดตกผลึกเป็นเกล็ดอันนี้ก็คนไปเรื่อยๆ โอเคเห็นไหมครับพอเริ่มเย็นตัวนะครับก็จะเริ่มเป็นหิมะแบบนี้แล้วเราก็แยกมันหน่อยเดี๋ยวมันจะเกาะเป็นก้อนไปโอเคเรียบร้อยเสร็จแล้วครับเดี๋ยวเราไปตักใส่ถาดกันเลย หลังจากที่ขนมก้านบัวเราเย็นแล้วนะครับผมก็มาทำการแพ็คนะครับก็สูตรเนี้ยแพ็คได้ประมาณ2ถุงผมแพ็คถุงละ200กรัมนะครับแล้วก็เหลือเศษอีกประมาณ100กรัมคืออันนี้ก็สามารถไปคำนวณดูได้นะครับว่าต้องการปริมาณเท่าไหร่หรือจะแพ็คเล็กกว่านี้ก็ได้นะครับเดี๋ยวขอชิมก่อนนะครับ อร่อยมากๆสูตรนี้นะครับผมใช้แป้งเค้กเหตุผลเพราะว่าผมต้องการให้ตัวขนมเนี่ยไม่ได้ออกเป็นกรอบกรอบแข็งนะครับคืออยากจะให้ออกเป็นกรอบแบบนุ่มๆนะครับซึ่งตัวนี้ก็ได้ texture ได้รสสัมผัสตามที่ผมต้องการเลยนะครับเพราะฉะนั้นก็ลองเปลี่ยนจากสูตรปกตินะครับจากแป้งอเนกประสงค์มาใช้เป็นแป้งเค้กดูนะครับก็จะได้เนื้อสัมผัสที่อร่อยขึ้นนุ่มขึ้นเดี๋ยวเราไปคำนวณต้นทุนกันนะครับว่าผมควรจะขายอยู่ที่ถุงละเท่าไหร่แล้วก็ต้นทุนเนี่ยอยู่ที่เท่าไหร่เดี๋ยวก็จะคำนวณให้เหมือนเดิมนะครับคำนวณทั้ง2แบบเลยทั้งแบบพ่อค้าแม่ค้าที่อยากจะทำไปขายแล้วก็แบบพ่อบ้านแม่บ้านที่อยากจะรู้ว่าใช้งบประมาณเท่าไหร่ในการทำขนมก้านบัวไปดูพร้อมๆกันครับ
ท้ายคลิปนี้เรามาคำนวณต้นทุนกันนะครับ เดี๋ยวผมจะคำนวณให้ดูทั้ง2แบบเลยนะครับ แบบแรกจะเป็นการคำนวณต้นทุนสำหรับพ่อค้าแม่ค้าที่จะทำไปขายนะครับ แล้วก็แบบที่2สำหรับพ่อบ้านแม่บ้านเพื่อจะประมาณค่าใช้จ่ายในการที่จะทำขนมก้านบัวนะครับ ในตารางนี้นะครับจะเป็นสำหรับพ่อค้าแม่ค้านะครับ วัตถุดิบก็จะมีแป้งเค้กผงฟู น้ำตาล เกลือ ไข่ ไข่ไก่ผมใช้เป็นไข่ไก่เบอร์3นะครับ จะใช้เฉพาะไข่แดง น้ำปูนใส น้ำปูนใสนี่ราคาจะเป็นราคาที่ผมซื้อปูนแดงมานะครับ น้ำมันพืช กะทิ น้ำสะอาด เราใช้ต้นหอมด้วยนะครับ แพคเกจจิ้งจะใช้เป็นถุงพับข้างขนาด 7x11 นิ้วนะครับ แล้วก็จะเป็นถาดกระดาษรองก้นถุงนะครับ วัตถุดิบแต่ละตัวนะครับ เราจะต้องใส่ค่ายิวไปด้วยนะครับ ค่ายิวก็คือปริมาณวัตถุดิบจริงที่เราสามารถนำมาใช้ได้ ระยะเวลาในการทำขนมก้านบัวนะครับ อยู่ที่ 45-60 นาทีนอกจากนี้ผมจะมีค่าอื่นๆอยู่ 20% นะครับ ค่าอื่นๆก็จะประกอบไปด้วยค่าน้ำ ค่าไฟ ค่าแก๊ส ค่าจิปาถะ ค่าบรรจุภัณฑ์ หรือค่าอื่นๆนะครับที่เราไม่ได้ใส่ไว้ในตารางข้างบนนะครับ จะเป็น 20% ของต้นทุนของวัตถุดิบทั้งหมดนะครับ ในตารางนี้นะครับผมทำเป็น 2 สูตรนะครับ เพื่อให้การคำนวณลงตัวนะครับ น้ำหนักของขนมก้านบัวที่ได้อยู่ที่ประมาณ 1,000 กว่ากรัมนะครับ หรือประมาณ 1 กิโลนั่นเองนะครับ ผมแพ็คเป็นถุงนะครับ ถุงละ 200 กรัม ก็จะได้ทั้งหมด 5 ถุงนะครับ ตกต้นทุนถุงละ 23 บาท 49 สตางค์ เรามาดูราคาขายกันบ้างนะครับสำหรับขนมก้านบัวนะครับ ผมจัดให้อยู่ในกลุ่มของอาราคาสนะครับ หรือว่าเป็นเมนูที่จะขายตามตลาดนัดสตรีทฟู้ดนะครับ ต้นทุนต่อราคาขายจะอยู่ที่ 40-50% นะครับ สมมุติผมต้องการให้ต้นทุนอยู่ที่ 50% ของราคาขายนะครับ ราคาที่เหมาะสมนะครับ ก็จะอยู่ที่ 46.97 บาทนะครับ สมมุติว่าผมขาย 50 บาท ก็จะได้กำไรต่อชุดอยู่ที่ 26 บาท 51 สตางค์นะครับ จะสังเกตว่าสำหรับการทำขนมก้านบัวนะครับ 2 สูตรนี้นะครับ เราใช้งบประมาณอยู่ที่ 117 บาท 43 สตางค์นะครับ ถ้าเป็นสูตรเดียวก็จะอยู่ที่ 58.7 บาทนะครับ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของงบประมาณของพ่อบ้านแม่บ้านบ้างนะครับ ว่าเราจะต้องเตรียมเงินเท่าไหร่ ต้นทุนสำหรับพ่อบ้านแม่บ้านนะครับ วัตถุดิบนะครับ แป้งเค้กเราใช้ทั้งหมด 250 กรัม ค่าใช้จ่ายอยู่ที่ประมาณ 9 บาท ผงฟู 5 กรัมอยู่ที่ 0.43 บาทนะครับ น้ำตาลทรายเราใช้ประมาณ 200 กรัมนะครับ อยู่ที่ 4 บาท 50 สตางค์ เกลือใช้ 2 กรัมอยู่ที่ 0.03 บาทนะครับ 3 สตางค์นั่นเอง ไข่ไก่ 1 ฟอง 5 บาท น้ำปูนใสนี่กะกะเอานะครับ ใช้ประมาณ 3 กรัมได้ก็อยู่ที่ 15 สตางค์นะครับ น้ำมันพืช 350 กรัมนี่เกิดจากการกะประมาณว่าน้ำมัน 1 ลิตรนะครับ 1,000 กรัมโดยประมาณ เราทอดได้ 3 รอบนะครับ ก็หาร 3 ไปนะครับ บวกกับน้ำมันที่ผสมในแป้งด้วย ใช้ค่าใช้จ่ายทั้งหมด 15 บาท 75 สตางค์ กะทิเราใช้อยู่ 98 กรัมนะครับ 5 บาท 20 สตางค์ น้ำเปล่านะครับ 79 กรัมนะครับ ใช้เงิน 14 บาท 90 สตางค์นะครับ ต้นหอมใช้ 20 สตางค์ สำหรับถุงนะครับ เราใช้ 2 ใบนะครับ 1 บาท 10 สตางค์ ส่วนถาดรองก้นถุงนะครับ อยู่ที่ 1 บาท 20 สตางค์นะครับ รวมค่าใช้จ่ายสำหรับการทำขนมก้านบัวนะครับสำหรับพ่อบ้านแม่บ้านก็อยู่ที่ 57 บาท 54 สตางค์ จะเห็นว่านะครับ ถ้าตัวเลขของต้นทุนตอนนี้เนี่ยอาจจะดูใกล้เคียงกันใช่ไหมครับ แต่ต้นทุนของ งบประมาณค่าใช้จ่ายที่พ่อบ้านแม่บ้านจะต้องจ่ายเนี่ยอาจจะต่ำกว่านิดหน่อย แต่ถ้าเรานำตัวเลขนี้นะครับไปเป็นต้นทุนของอาหารแล้วขายนะครับ ต้องบอกว่าก็มีความเสี่ยงที่จะขาดทุนนะครับ เนื่องจากยังขาดพารามิเตอร์อื่นๆ เช่น ค่ายิวนะครับ ไม่ได้คิดค่าแรงนะครับ ซึ่งก็อาจจะทำให้ไม่สามารถนำไปใช้สำหรับเป็นต้นทุนในการขายขนมขายอาหารของเราได้นะครับ ครับ ก็หวังว่าคลิปนี้นะครับน่าจะเป็นประโยชน์สำหรับหลาย ๆ ท่านที่อยากจะหาอาชีพเสริมนะครับ แล้วก็ผมก็ได้คำนวณต้นทุนให้เห็นเปรียบเทียบกันแล้วนะครับ ว่าการคำนวณต้นทุนถ้าจะค้าขายควรจะมีรายละเอียดเพิ่มเติมอะไรบ้างนะครับ ลองกลับไปทำดูนะครับ